ตอนนี้เราติดตั้งอุปกรณ์บุตรแห่งสยามเข้าไปกับเครื่องยนต์แล้วเสร็จเสร็จไปแล้วในในส่วนหนึ่ง เนี่ย สายที่ออกมาจากอุปกรณ์สายน้ำมันเนี่ยก็จะมาเข้าตรง ตรงท้ายปั๊มหัวฉีดตรงนี้นะฮะ เมื่อมาเข้าตรงนี้แล้วต่อไปก็ก็จะ ดำเนินการในกรรมวิธีขั้นต่อไป ครับวิธีการติดตั้งนะครับ ให้อุปกรณ์เนี่ยอยู่ใกล้กับหัวฉีดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้ามีพื้นที่ให้เราทำนะครับ ถ้าสมมุติว่าเลื่อนเข้าไปได้นะฮะเลื่อนเข้าไปได้ แต่ทั้งนี้ต้องต้องให้ ต้องให้พื้นที่สายน้ำมันมัน มันให้ตัวได้นะฮะอย่าให้พับอย่าให้งอ เพราะถ้าหากว่ามีการพับการงอเกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้น้ำมันเดินไม่สะดวก พอน้ำมันเดินไม่สะดวกก็จะมีปัญหารถอาจจะสะดุดสะอึกหรือกระดับไปเลย นะครับ หลังจากที่ใส่เข้าไปแล้วก็ต้อง ขันรัดให้แน่นนะครับ พอรัดแน่นอย่างนี้แล้ว ตัวอุปกรณ์เนี่ยจะต้องหาที่ยึดนะฮะอย่าให้แกว่งอยู่อย่างนี้ หาที่ยึด เอาจุดใดจุดหนึ่งภายในบริเวณ ห้องเครื่องของรถยนต์นี่แหละครับ ใช้เคเบิลไทรัด ให้แน่นพอประมาณ อย่าให้แน่นจนเกินไปนะครับถ้าแน่นจนเกินไปอาจจะบีบสาย ทำให้สายแบนสายลีบน้ำมันอาจจะไปไม่ได้พอรัดเสร็จแล้วก็ต้องตัดเก็บ ปลายให้เรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้น ก็จะนำสายน้ำมัน มาพัน เข้ากับ ท่อน้ำในบริเวณนี้ รถตู้นะฮะเป็นเป็นรถที่ มีพื้นที่ในห้องเครื่องแคบการระบายความร้อนก็ ทำได้ไม่ค่อยดีเหมือน เหมือนรถอื่นทั่วๆไปเพราะนั้นในการพันเนี่ย ไม่ควรจะเกินห้ารอบนะครับ ตอนนี้หนึ่งรอบแล้วนะครับ สองรอบครับ สาม สามรอบแล้วนะครับ ผมจะพันสักสี่รอบก็น่าจะพอนะฮะ เพราะการระบายอากาศในรถตู้เนี่ย การระบายความร้อนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะพื้นที่เขาค่อนข้างที่จะแคบนะฮะ
เฮ้ยทำอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไรวะ ฮะ เป็นไรมันสดน้ำมันดิ บ่สดดิเด้มึงเหยียบร้อยสี่ร้อยห้ามันสิเหลือดิ ไอ้ ใส่รองเท้าเหยียบอีกต่างหาก เนี่ยว่างๆมึงรู้จักล้างบ้างดิเครื่องอ่ะ รถกูตั้งสี่ปีมันยังหัวน็อตมันยังเหลืองๆอยู่ ไอ้รถสองปี มันว่ามันจะพาผมไปหาหัวหน้าอยู่
ตัวนี้ เหรอ
ไปไม่ถึง เดินไปถึงแค่สะพานลอยไปไม่ไหวเดินกลับคืนอีก
นึกว่าไอ้ก๊อตมันจะมาด้วย โทรหาโอ้ผม้ไม่ได้กลับผมไม่ได้ไปพี่ว่างั้น
โอ ไม่ได้มาหรอกหัวหน้าเกียร์ไม่ว่างหรอก ครับผมป๋า ครับผมเดี๋ยวผมนอนในรถละป๋า ป๋ามาไปหาผมเลย แต่ผมหลับอย่าปลุกผมนะ มึงเป็นอะไร มึงนอน
สงสัยคงต้องต่อสาย
มึงไม่เคยนอนนี่
คงต้องต่อสายตัวนี้กับตัวนี้
โอ้มึงเกิดมามึงยังไม่เคยนอนเลย
ยังวันนี้
มึงเป็นไรวะหมอนี่ อุ้ยพี่ ต้องมีหลักฐานด้วยดิ อย่าส่องแล้วหน้าผมกับมันเด้อ เดี๋ยวเขาจะรู้ ว่ามันหมดสภาพแค่ไหน
เก็บไว้หมดแล้ว
เฮ้ยเก็บแค่เครื่องรถก็พอแล้วไม่ต้องเก็บคนขับ ดูสภาพคนขับเนี่ย
ตัวนี้ต้อง
สภาพคนขับมันไม่น่าดูหรอกตอนนี้
ใส่กลับเข้าไปที่เดิมซะ ตัวนี้
วิ่งไปกับมึงเก็บมึงหมดเกี่ยวอะไรวะ หมดเกี่ยวอะไร
จะคน
บอ โดยเฉลี่ยโดยประมาณ
สองพันแปดสองสองพัน
อ้าวไอ้ห่ากูไม่ได้ใส่เลยกูยังหมดแค่สองพันหกเอง
สองคนมีกี่คนเนาะ
โอ้ยสิบสามสิบสี่คนด้วยกันแหละ กลับมาเจ็ดแปดคนด้วยกัน กูวิ่งถึงอยุธยาเสนาหน่วยสุพรรณบุรีนู่น กูวิ่งหมดแค่สองพันเจ็ดสองพันแปดเอง เอาอีหลีเด้อ
สี่รอบ
ตัวรถควันดำว่ะตอนเนี้ย ดำมากๆเลยสิบล้อไออ่ะ ติดตั้งเท่าไหร่ครับขนาด
ปกติผมติดก็สองหมื่นนะครับ
สองหมื่น
ฮะ ไอเนี้ย พอดีมันมีคนโกง ผมอยู่ ทางโน้นก็เลย
โกงแบบไหนครับ
<laughs> โกงเอาของผมไปแล้วไม่จ่ายเงินน่ะ
ค่อยคุยกัน
นี่
อืมก็เลยให้ให้ก๊อตเขาตามเอาของให้
เออ
พอได้ของกลับมาผมก็เลย
อยู่แถวโน้นเนี่ยใช่ป่ะ
ครับก็เลยมาเอ้าน้องพี่ให้น้องตัวหนึ่งแล้วกัน
จะตามตามคืนได้ไหม
ตามได้ครับ
อ่าถอดคืนเลย
ครับไม่ได้ถอดบางตัวเขาก็ยังไม่ได้ขาย เขาเก็บมา ก็
อ๋อแล้วแล้วพี่ก็ คือได้มารู้จักพี่อยู่นี่
ไม่ไม่ไม่
พี่อยู่ไกลกันนี่
ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยมีแต่คุยกันทางโทรศัพท์
เออรู้รู้กันได้ไง
รู้จักกันทางโทรศัพท์
เหรอ
โอ้ปวด
โทรผิดหรือเปล่าเนี่ยโทรผิดเบอร์ป่ะ
ปวดหลัง
รู้ว่าน่ะ
ฮะ
โทรผิดเบอร์ป่ะ
ไม่